เอาเลยนะอัดคลิปแล้วใช่ไหมตอนนี้ โอเคอัดแล้วก็แป๊บนึงเสียงมันพร้อมนะหวังว่าเสียงเกมคงจะไม่เบาพอใช่ไหม โอเคเรามาสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเกม
騎士団のみんなは
Genshin Impact นะครับก็
真面目にやっているのだろうか。
ไม่อันนี้ไม่ใช่รหัสผมนะรหัสเพื่อน ดูจากชื่อก็รู้ไม่ใช่รหัสผม อันนี้ครับคือเพื่อนผมเนี่ยคือฝากมานะครับเพื่อจะมานะครับสุ่ม ตู้ที่ต้องการนะครับวันนี้พวกคุณฟังไม่ผิดแล้วยืมรหัสเพื่อนมาเพื่อสุ่มตู้ที่ต้องการ <laughs> ไม่เรามาสุ่มให้เพื่อนเลยนะโอเคเรามาดูดีกว่านะครับซึ่งจะเป็นนะครับไม่ใช่คุณหน้าหล่อเสกอุกกาบาตนะครับเป็นแบบกันยูนะครับ นี่ครับตู้นี้เลย นี่พวกคุณมองไม่ผิดแล้วเป็นตู้นี้แหละอัดคลิปอยู่ปะเนี่ย ใช่ไหมโอเคโอเค <laughs> ระหวาดระแวงแล้ว นี่นะครับตู้กันยูเอาละ อย่ามาเสียเวลากันดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น แป๊บหนึ่ง ฉันจะต้อง ดูก่อนว่ามีอะไรไหม นี่รับของก่อน เพราะว่าเราไม่รับให้เพื่อนเลย ปล่อยไว้ซะนาน นอนจนเอ้ยนานจนแห้งไม่ใช่ไม่ตอบคำถาม นี่นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเราสะสมไปเรื่อยจนแบบได้10แล้วกันแล้วแบบเดี๋ยวค่อยสุ่มอีกทีหนึ่งเนาะโอเคนะ ก็ประมาณนี้ เสียงเบาไหมเสียงเบาไหมเสียงเกมเบาไหม พอจะได้เพิ่มนิดนึงโอเคนิดนึงนะ เอาละครับเริ่มกันเลยดีกว่า เอาแล้ว เปิดมาก็สีม่วงเลย แปะยิ้ม อ้าว ไม่ no no ฉันไม่เอาฉันไม่เอาฉันไม่อยากได้ ไม่ yes เดี๋ยวตัวนั้นมียังวะไม่รู้ดิ โอ้มีแล้วถือว่าเป็นตัว เก่า <laughs> โอเคเรามาสุ่มอีกครั้ง สุ่มเรื่อยๆเฮ้ยเดี๋ยว ไม่นะ ช่างแม่ง กดกาชาออกทองออกทองไอ้ออกทอง เฮ้ยแม่งเอาโหยเอาหมด เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว อย่าบอกนะว่าอย่าเพิ่งหมดไม่ห้ามหมดไม่ทองทองไม่ทอง เกลือเนี่ย เฮ้ยได้ใหม่2ตัว1 2โอ้โหยินดีด้วยนะเพื่อนเอ้ยเอ็งได้ใหม่แล้วเว้ย เฮ้ยเฮ้ยทอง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 เชี่ยอะไรไม่ออกทอง ทอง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 รอบสุดท้ายแล้วดูเลขนี้เลย555ดูเลขข้างล่างครับ ทอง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 ไอ้ ทอง ได้ใหม่อีกตัวหนึ่งเฮ้ยทำไมไม่ออกทองกวนตีนอ่ะนะ กวนตีนเดี๋ยวเราเนี่ย เราเอาใหญ่ฮะ มันไส้ แลกมา สุ่มโดยเฉพาะ ไม่ออกใช่ไหม จะออกดีๆไหมไม่ออก ทำไมไม่ออกดีๆเฮ้ย จ้าเฮ้ยจ้าจ้าสักพักออกทองมาเนี่ยตะลึงเลย ออกทอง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  <laughs> หวังอะไรเกมชินมากวะ <laughs> ดูดิดูมันให้แต่ละอย่างมา ผมรู้สึกว่ามันทำร้ายจิตใจมากเลยครับท่านผู้ชม เย้เคนี่มันดาบ <laughs> เฮ้ย รหัสเพื่อนตัวหมดไปแป๊บเดียวพริบตาเลย ไม่เพื่อน ค่าสุ่มไม่ได้ ไม่เล่นมุมต่ำทำไมเนี่ย <laughs> ใช้เวลาไหม ตลกกว่า จบละจบกันคลิปนี้คลิปสั้นๆ แต่ไม่ได้ใจความ <laughs> ไอ้เหี้ยไม่มันไม่ออกจริงๆอ่ะ ไอ้เหี้ยหรือว่าดวงเรามัน เฮ้ย หรือว่ามันเป็นเพราะดวงของฉันไม่จริง โอ้เชี่ยแย่ว่ะ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้
行動するのだ。
ผมเกลือแดก
ここにとどまっているわけにはいかない。
<laughs> กับรหัสเพื่อน <laughs> ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ โอ้ยเชี่ยเกลือ ตาย